บทที่ 113 เด็กนั้นย่อมสามารถสั่งสอนได้ บ้าหน้ามันจะล้มเหลวได้อย่างไรกัน ใบหน้าของเจิ้งซีดูมืดมน เจิ้งเว่ยส่ายหัว ไม่รู้เจ้ากัดถึงจะไม่รู้สึกถึงการต่อต้านแต่มันก็ล้มเหลว เจิ้งซีเร่งเร้า ลองอีกครั้งสิ เจิ้งเว่ยพยักหน้าและกระตุ้นพลังวิญญาณในร่างกายของนางอีกครั้งพลังแห่งพันธสัญญาก่อตัวขึ้นอีกครั้งเพื่อสร้างสะพานแห่งพันธสัญญา มันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณ แครก สะพานวิญญาณหักลงอย่างกระทันหัน ไม่น่าแปลกใจที่พลังของพันธสัญญาสลายไปอีกครั้ง ใบหน้าของเจิ้งซีน่าผิดหวังมากมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรกัน ลั่วอูพูดอย่างสบายๆ เมื่อไหร่กันที่เจ้าถึงจะทำสำเร็จข้าเริ่มเบื่อที่จะรอที่นี่แล้วนะช่วยรีบลงมือที เจ้าจะมาเร่งรีบอะไรกัน การทำพันธสัญญาไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เจิ้งซีสามารถใช้ข้ออ้างนี้เพื่อปิดปากกอลั่วอูได้ แน่นอนว่าการทำพันธสัญญาไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างไรก็ตามการทำพันธสัญญากับสัตว์วิญญาณที่บาดเจ็บสาหัสนั้นง่ายกว่ามาก เพราะความแข็งแกร่งในการต้านทานต่อพลังวิญญาณของสัตว์วิญญาณที่ได้รับบาดเจ็บนั้นจะอ่อนแอลงมาก ท่านเฉิน โปรดใช้วิธีบังคับทำพันธสัญญาพลังวิญญาณกับราชานกตัวนี้ที เจิ้งซีกล่าว สีหน้าของชายชราในชุดสีน้ำเงินดูประหลาดใจ เจิ้งเว่ยเรียกเขาด้วยเสียงต่ำ ท่านพี่ ไม่ต้องกังวลไปหลังจากทำพันธสัญญาแล้วสติของราชานกน่าจะกลับมาเชื่องอีกครั้งเพียงแค่ว่าเจ้าจะไม่สามารถฝึกซ้อมมันได้ไประยะหนึ่ง เจิ้งซีกล่าว มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่จะได้เจอสัตว์วิญญาณที่ต้องการแต่ก็เป็นเรื่องยากมากเช่นกัน ที่จะทำพันธสัญญาได้สำเร็จ เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วที่ผู้คนนับไม่ถ้วนได้ศึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัตว์วิญญาณ พันธสัญญาบังคับเองก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่มีการค้นคว้ามากที่สุด เมื่อ 2,000 ปีก่อนเคยมีคนคิดวิธีบังคับทำพันธสัญญาซึ่งยังคงใช้อยู่ในปัจจุบัน แน่นอนวิธีบังคับทำพันธสัญญาจะต้องปฏิบัติตามกฎพื้นฐานด้วยช่องว่างระหว่างระดับพลังวิญญาณเองก็ไม่ควรห่างกันเกินไป การดำเนินการของวิธีนี้คือการใช้พลังวิญญาณอันทรงพลังเพื่อสลายพลังวิญญาณของสัตว์วิญญาณในช่วงเวลาสั้นๆแน่นอนว่าสิ่งนี้ต้องการพลังและทักษะในการควบคุมพลังวิญญาณที่ยอดเยี่ยม เพราะหากควบคุมพลังวิญญาณได้ไม่ดี พลังวิญญาณของสัตว์วิญญาณจะถูกสั่นคลอนอย่างสมบูรณ์และสัตว์วิญญาณตัวนั้นก็จะหมดสภาพจนถูกทอดทิ้ง หลังจากแรงสั่นสะเทือนทางแก่นวิญญาณระยะสั้นๆพันธสัญญาจะได้รับการลงนามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความแข็งแกร่งพลังวิญญาณของสัตว์วิญญาณถูกทำให้กระจัดกระจายออกมันจึงง่ายมากที่จะทำพันธสัญญาได้ในกรณีนี้ อย่างไรก็ตามมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือความมั่นคงของพันธสัญญานั้นต่ำมากเมื่อสัตว์วิญญาณตื่นขึ้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะทำให้สัญญาย้อนกลับ ดังนั้นหลังจากเสร็จสิ้นการทำพันธสัญญาจะต้องใช้เวลานานในการสร้างพันธสัญญากับสัตว์วิญญาณใหม่ ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ผู้ใช้พลังวิญญาณจำเป็นต้องรักษาพันธสัญญาด้วยพลังวิญญาณเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีปัญหากับสัญญาในภายหลัง สถานการณ์ที่น่าอึดอัดจะเกิดขึ้นเพราะพลังวิญญาณทั้งหมดจะถูกนำไปใช้เพื่อรักษาพันธสัญญา และในช่วงเวลานั้นสัตว์วิญญาณที่ใช้การทำพันธสัญญาด้วยวิธีนี้จะมีพลังต่อสู้เหลือเพียงเล็กน้อย ว้าวถึงขั้นยอมที่จะใช้วิธีน่าเกลียดแบบนี้เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียหน้าเลยเหรอ ฉูจงฉวนเยาะเย้ย เจิ้งซีจ้องมองเขาอย่างดุดันเจ้าจะบอกว่าข้าใช้วิธีนี้ไม่ได้งั้นเหรอ ฉูจงฉวนก็อยากจะพูดอะไรบางอย่างอีกแต่ก็ถูกลั่วอูหยุดเอาไว้เขาพูดกับเจิ้งซีด้วยเสียงแผ่วเบา จะใช้วิธีการไหนมันก็เรื่องของเจ้า ถ้าคิดว่าทำได้ก็ทำต่อไปเถอะ ฉูจงฉวนไม่เข้าใจว่าลั่วอูกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ด้วยความศรัทธาในตัวเพื่อนเขาจึงไม่พูดอะไรอีก หึกเจิ้งซีตะคอก เนื่องจากพี่ชายของนางร้องเร่งเจิ้งเว่ยจึงกัดริมฝีปากด้วยความลังเลแต่ก็ยังพยักหน้า เพราะการใช้วิธีนี้จะทำให้ขาดความไว้วางใจกับระหว่างสัตว์วิญญาณและผู้ใช้พลังวิญญาณหากจะต้องการให้มันเชื่องด้วยตัวเองอีกครั้งหรือได้รับการยอมรับจากตัวสัตว์วิญญาณด้วยวิธีนี้มันจะเป็นเรื่องยากขึ้นมาก แต่เมื่อพี่ชายของนางพูดมาอย่างนั้นก็ให้เขาทำไปเถอะ ชายชราในเปล่งพลังวิญญาณสีเขียวออกมาจากฝ่ามือ พลังวิญญาณควบแน่นอยู่ในมือของเขาราวกับว่าเป็นเส้นไหมนับไม่ถ้วนค่อยๆตกลงบนนกหน้าโง่ นกหน้าโง่ไม่แม้แต่จะตอบสนองต่อมัน มันรู้สึกหน้ามืดและเริ่มจะเป็นลม รีบลงมือเดี๋ยวราชานกกลายพันธุ์ก็จะฟื้นได้ในไม่ช้า ชายชราชุดสีน้ำเงินกล่าวอย่างรีบร้อน เจิ้งเว่ยพยักหน้า สะพานวิญญาณแห่งพันธสัญญาถูกสร้างขึ้นอีกครั้ง พลังของพันธสัญญาเข้าสู่ร่างกายของนกหน้าโง่โดยไม่มีสิ่งกีดขวางอีกต่อไปดวงดาวหกดวงซึ่งสว่างเกินไปกว่า2 ครั้งก่อนปรากฏขึ้นพร้อมกับเปล่งแสงสีฟ้าอ่อน ครั้งนี้แหละสำเร็จแน่เจิ้งเว่ยมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนาง แต่ในช่วงเวลาต่อมาใบหน้าของนางก็เปลี่ยนไปเป็นตกตะลึง ได้อย่างไรกัน หลังจากที่พลังวิญญาณของพันธสัญญาไหลเข้าสู่ร่างกายของราชานกกลายพันธุ์จนกำลังจะครบวงจร มันก็แตกสลายลงอีกครั้ง ท่านพี่ เจิ้งเว่ยมีดวงตาแดงก่ำดวงความกังวล นางเริ่มสงสัยว่าปัญหาคือตัวของนางเอง เจิ้งซีคำรามนี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ แม้แต่ชายชราในชุดสีน้ำเงินก็ยังสับสนเล็กน้อยเขาไม่เคยเห็นหรือได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน หลังจากพลังวิญญาณของพันธสัญญาไหลเข้าไปในสัตว์วิญญาณสัญญาก็ถูกทำลายลง และไม่สามารถทำต่อได้ นกหน้าโง่ตื่นอย่างช้าๆ พันธสัญญาสัตว์วิญญาณนั้นมีอายุสั้นมาก มันดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วโบกปีกที่ได้รับบาดเจ็บด้วยความโกรธมันส่งเสียงแหบแห้งออกมา ช่างน่าเสียดายที่หลังจากการวิวัฒนาการแล้วแม้ว่าร่างกายของมันจะมีเกียรติภูมิมากขึ้น แต่เสียงของมันนอกจากจะสูงแล้ว ก็ยังไม่ได้ดีอะไรเช่นเคย มันไม่สามารถที่จะแสร้งทำเป็นซื่อสัตย์ได้อีก ความโกรธในดวงตาของมันกำลังฉายออกมา เจิ้งเว่ยเห็นดวงตาของนกหน้าโง่นางก็รู้สึกกลัวจึงถอยหลังออกไป 2-3 ก้าว ลองเสร็จหรือยังลั่วอูกล่าวอย่างร่าเริง ใบหน้าของเจิ้งซีขุ่นมัวและเคร่งเครียดต้องมีบางอย่างผิดปกติกับสัตว์วิญญาณตัวนี้แน่ใช่แล้วในฐานะที่มันเป็นสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์อีกทั้งยังเป็นราชาของเหล่าเหยี่ยวหยกขาว มันจึงเย่อหยิ่งโดยธรรมชาติและไม่สามารถถูกสยบได้ในเวลาอันสั้น ก็ถูกที่พูดว่ามันเย่อหยิ่ง แต่นกหน้าโง่ตัวนี้ไม่ใช่ราชาของเหยี่ยวหยกขาวแต่อย่างใดมันคือราชาของแร้งทรายต่างหาก ท้องของลั่วอูเขย่าเขาเองก็ไม่รู้ว่านกหน้าโง่ตัวนี้กลายเป็นราชาเหยี่ยวหยกขาวกลุ่มนี้ได้อย่างไร ออกไปให้พ้นถ้าเจ้าทำไม่ได้ชูจงฉวนกล่าวอย่างเศร้าใจ เจิ้งซีพูดด้วยความโกรธแล้วเจ้าทำหรือไงเขาตอบออกมาได้สอดคล้องกันกับที่ฉูจงฉวนคิดไว้ ก็นั่นสินะดีกว่าเจ้าแน่วแน่ชูจงฉวนดูถูกจากนั้นก็ถามลั่วอูด้วยเสียงต่ำ เจ้าทำได้ใช่ไหมข้าไม่อยากเผยตัวว่าข้าเป็นใคร ลั่วอูกรอกตาข้าก็คงไม่ยอมให้เจ้าเผยตัวหรอก เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับจิตใจของเขาเล็กน้อยลั่วอูหยิบกริดลงตราธาตุไม้อันน่าหลงไหลที่มีร่องรอยของสีเขียวเป็นลักษณะเฉพาะออกมา กริดนี้ไม่ได้ใช้เพื่อสังหารศัตรูแต่มีไว้เพื่อช่วยชีวิตผู้คน ลั่วอูใช้กริดของเขากับนกหน้าโง่กระแสพลังวิญญาณรักษาค่อยๆหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของนกโง่และบาดแผลของมันก็ค่อยๆหายดี เจิ้งซีรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ความสามารถแบบนี้คืออะไรกัน เมื่อพลังงานหมดลงเครื่องหมายตราธาตุบนกริดก็กระพริบ2-3 ครั้งและมืดลงโดยสิ้นเชิง กริดนี้สามารถใช้ซ่อมแซมต้นกำเนิดของสัตว์วิญญาณได้พลังวิญญาณสำหรับกริดลงตราธาตุไม้นี้อยู่ในระดับเงิน กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเพื่อกริดนี้ ลั่วอูได้ใช้หินวิญญาณไปหลายพันก้อน แน่นอนว่าผลของมันน่าพึงพอใจ อาวุธนี้เปี่ยมด้วยพลังธาตุไม้และมีความสามารถในการรักษาระดับสูงแกวกนกหน้าโง่กระพือปีกด้วยความยินดี ลั่วอูกล่าวแม้ว่าข้าจะไม่สนใจที่จะทำพันธสัญญากับเจ้าและเจ้าก็แทบไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสัตว์วิญญาณของข้า แต่ถ้าเจ้าต้องการที่จะทำพันธสัญญาข้าก็จะยอม เจิ้งซีและพรรคพวกตกใจ สัตว์ที่ไหนมันจะยอมเชื่องให้ ยิ่งด้วยที่ว่านกตัวนี้คือราชาแห่งเหยี่ยวหยกขาวมันจะไปยอมเขาได้อย่างไรเพราะแค่คำพูดไม่กี่คำของเขาก็ยังหยาบคายได้ขนาดนี้ สัตว์วิญญาณที่มีความเคารพตัวเองจะไม่มีทางยอมสยบแน่ นกหน้าโง่จ้องมองลั่วอูอย่างโกรธเคือง เจ้ามนุษย์น่าเกลียด แต่สำหรับมันแล้วตัวลั่วอูให้ความรู้สึกเหมือนสีอ่อนๆถ้าเขาไม่มาที่นี่อีก มันก็คงจะถูกคนกลุ่มนี้พาไปและพยายามทำให้เชื่องทุกวิถีทางมันจะไม่มีทางได้เป็นอิสระอีกในอนาคต นกหน้าโง่ลุกขึ้นอย่างทำอะไรไม่ถูกแล้วเดินไปที่ด้านข้างของลั่วอูด้วยความอัปยศอสูและก้มหัวอย่างภาคภูมิ ลั่วอูสัมผัสนกที่เงงาและพูดอย่างมีความสุขว่าถ้างั้นก็ได้เลยข้าจะฝึกฝนเจ้าเอง บทที่ 114 การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หัวใจของเจิ้งซีแทบจะพังทลาย ทำไมกัน ทำไมราชานกกลายพันธุ์ถึงยอมสยบแทบเท้ากันง่ายๆแบบนี้มีเหตุผลอะไรกัน เจิ้งเว่ยกัดริมฝีปากของนางอย่างไม่เต็มใจและงงงวยทั้งที่นางยอมทำผิดในสิ่งที่นางไม่อยากทำเพื่อจะได้ครอบครองมันแต่ก็ยังไม่สำเร็จแล้วทำไมอีกฝ่ายถึงพูดแค่สองคำราชานกกลายพันธุ์ก็ยอมเชื่อฟัง เป็นไปไม่ได้ดวงตาของเจิ้งซีจับจ้องไปที่นกหน้าโง่มันกำลังกลัว ดังนั้นมันจึงยอมสยบใช่แล้ว มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เว้นแต่เจ้าจะทำพันธสัญญากับมันไว้ก่อนแล้ว นี่เป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุด ด้วยการทำพันธสัญญาเท่านั้นราชานกกลายพันธุ์ถึงจะยอมรับในตัวลั่วอูได้จริงๆลั่วอูทำหน้าดูเหมือนคนงี่เง่าและมองเขาอย่างเหยียดๆเจ้าลืมอะไรไปหรือเปล่าสัตว์วิญญาณเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะงั้นข้าไม่สนใจที่จะทำพันธสัญญากับนกหน้าโง่ตัวนี้หรอกนะ ทุกคนมีแผนในการใช้ชีวิตและพัฒนาตนเองต่างกัน ดังนั้นทุกคนจึงระมัดระวังในการเลือกสัตว์วิญญาณประจำตัว แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไมกันเจิ้งซีไม่เข้าใจ ลั่วอูพูดอธิบายข้าจับปลามาได้2-3 ตัว และมันถูกปล้นโดยพวกเหยี่ยวหยกขาวข้าจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะทวงเอาปลาของข้ากลับคืนมา เพื่อมาเอาปลาของเจ้ากลับไปเนี่ยนะ เจิ้งซีแทบจะอาเจียนเป็นเลือดด้วยคำตอบนี้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะนึกออกว่าก่อนราชานกกลายพันธุ์จะวิวัฒนาการมันกลืนปลาแปลกๆเข้าไป3ตัวและยังมีอีก2ตัวเหลืออยู่ในแอ่งน้ำ อีกฝ่ายคงมาเพื่อปลาเหล่านี้จริงๆใครจะไปคิดกัน ฝูงเหยี่ยวหยกขาวร้องโหยหวนและบินวนอยู่บนท้องฟ้าพวกมันดูโกรธมากแต่เพราะความแข็งแกร่งของชายชราในชุดน้ำเงินพวกมันจึงไม่กล้าเข้าใกล้พวกเขา พวกมันเป็นสัตว์วิญญาณที่อ่อนแอที่สุดในแถบนี้แต่ด้วยจำนวนที่มากและความเร็วอันรวดเร็ว พวกมันจึงอยู่รอดในดินแดนที่อันตรายเช่นนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาราชาที่สามารถนำพาพวกมันให้พัฒนาขึ้น ใครจะไปคิดว่าราชาของพวกมันจะถูกจับหลังจากวิวัฒนาการได้เสร็จสมบูรณ์ จิตใจของพวกมันเศร้าหมองและโกรธเกรี้ยว น่าเสียดายที่พวกมันไร้ความสามารถจึงทำได้แค่โกรธ ลั่วอูขมวดคิ้วแล้วตบนกโง่ๆบนหัวพร้อมชี้ไปที่กลุ่มเหยี่ยวหยกขาวเจ้าไปเอาใจพวกน้องชายตัวน้อยของเจ้าหน่อย พวกมันชักจะเสียงดังเกินไปแล้ว ดวงตาที่สดใสของนกหน้าโง่หันกลับไปเล็กน้อยตอนนี้การปรากฏตัวของมันค่อนข้างน่าอัศจรรย์การเคลื่อนไหวดังกล่าว ทำให้ทุกคนที่นี่รู้สึกยืดหยุ่นขึ้นมาก มันกระพือปีกเล็กน้อยราวกับว่าพร้อมที่จะบินจากไป เจิ้งซีสะดุ้งเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ถ้ามันบินจากไปแล้วไม่กลับมาล่ะ เจ้ายังไม่ได้ทำพันธสัญญาเลยไม่ใช่หรือไง ก่อนการทำพันธสัญญาทุกอย่างนั้นว่างเปล่าและไม่มีข้อผูกมัดใดๆ และสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามพวกมันต่างก็โหยหาอิสรภาพ ไม่ต้องห่วงมันจะไม่ไปไหนไกลหรอกลั่วอู่มั่นใจ เจิ้งซีและพรรคพวกไม่เข้าใจว่าความเชื่อมั่นของลั่วอู่นั้นมาจากไหน ในขณะเดียวกันลั่วอู่ก็ลดเสียงลงกระซิบข้างหูของนกหน้าโง่แล้วพูดว่า ตราบใดที่เจ้ากลับมาข้าจะให้เจ้าได้นำฝูงพรรคพวกน้องชายของเจ้าทั้งหมดที่อาศัยในมิติไห พรรคพวกน้องชายของมันในมิติไหหมายถึงกลุ่มแร้งทรายที่เป็นลูกน้องของมันโดยธรรมชาติ แววตาของนกหน้าโง่สว่างขึ้นเล็กน้อยพร้อมพยักหน้า มันยังคงคิดถึงเด็กๆเหล่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะราชาแห่งแท้งแร้งทรายที่มีอยู่ไม่กี่ตัวการ ที่ไม่มีแร้งทราย ในใต้บังคับบัญชาเลยมันดูไม่สมเหตุสมผลนอกจากนี้ความแข็งแกร่งของแร้งทรายนั้นมีพลังมากกว่าเหยี่ยวหยกขาวอีกด้วย ตกลง นกหน้าโง่บินขึ้นไปบนท้องฟ้ากลางปีกสีขาวราวกับหิมะขนาดใหญ่เปล่งแสงสีฟ้าอันงดงามสะท้อนอยู่ทั่วทั้งตัวราวกับจะประกาศถึงการกลับมาของราชา ฝูงเหยี่ยวหยกขาวส่งเสียงร้องอย่างตื่นเต้น ด้วยเสียงร้องต่ำอันแหลมคมและโดดเด่นของนกหน้าโง่ฝูงเหยี่ยวหยกขาวเงียบลง จากนั้นนกหน้าโง่ก็ค่อยๆบินลงมา เหยี่ยวหยกขาวกลุ่มนั้นเองก็บินลงมาอย่างแยบยลฉากนี้ดูเหมือนว่าดอกไม้สวรรค์กำลังตกลงมาทั่วท้องฟ้ามันยิ่งสวยงามเมื่อเกิดขึ้นในป่าฝนขนาดใหญ่เช่นนี้ เหยี่ยวหยกขาวร่อนลงบนพื้นก่อตัวเป็นกลุ่มเล็กๆหลายสิบกลุ่มติดกันติดตามเบื้องหลังนกหน้าโง่ราวกับทหารผู้ภักดีที่สุดคอยติดตามนายพลของพวกเขา ทั่วบริเวณนั้นเงียบไปชั่วขณะ เจิ้งซีและพรรคพวกไม่มีอะไรจะพูด ไม่ต้องพูดถึงพันธสัญญากับราชานกกลายพันธุ์เลยมันไม่ได้ต้องการที่จะหลบหนีด้วยซ้ำกลับกันมันได้นำกลุ่มผู้ใต้บังคับบัญชาของมันให้มายอมจำนนด้วยกัน สิ่งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าราชานกกลายพันธุ์นั้นยอมจำนนอย่างสมบูรณ์ เจ้าทำได้อย่างไรแววตาของเจิ้งซีหายไปเล็กน้อยในสายตาของเขา คำถามนี้ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นที่สงสัยแต่ยังรวมถึงชูจงฉวนและหลิวหูด้วยพวกเขาต้องการถามคำถามนี้ด้วยเช่นกันยกเว้นหลี่หยิน หลี่หยินมักจะคิดว่านายน้อยของนางมีอำนาจทำได้ทุกอย่างเสมออยู่แล้ว ลั่วอูกรอกตาของเขาข้าจะบอกเจ้าอย่างไรดี เจิ้งซีรีบร้อน ไอเด็กนี่อย่ามามัวหยิ่งสิด้านหลังเจิ้งซีทหารองรักษ์สองคนมีสีหน้าที่ดูไม่ดี ลั่วอูพูดอย่างใจเย็น เมื่อกี้ดูเหมือนว่ามีใครบางคนพนันกับข้าว่าจะปราบนกโง่ตัวนี้ได้หรือเปล่า และถ้าเขาคนนั้นแพ้เขาบอกว่าเขาจะต้องขอโทษข้า ใบหน้าเจิ้งซีดูรังเกียจมาก เขาไม่สามารถดึงหน้าของตัวเองลงได้ ชายชราในชุดเสื้อสีน้ำเงินก้าวไปข้างหน้าแรงกดดันพลังวิญญาณในร่างกายของเขาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเขามีท่าทางพร้อมที่จะต่อสู้หากสถานการณ์ออกมาไม่เป็นไปตามที่หวัง ตุม ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากสถานที่ห่างไปไม่ไกลนัก ลมปราณอันน่ากลัวถูกแผ่ออกมาฟ้าร้องสว่างวาบราวกับหยดน้ำตาร่วงลงมาจากบนท้องฟ้า ฝูงเหยี่ยวหยกขาวเริ่มตัวสั่นด้วยความกลัว โลกทั้งใบดูเหมือนจะสั่นสะเทือน มันคืออะไรชายชราในชุดสีน้ำเงินอดไม่ได้ที่จะแสดงความตื่นตระหนกที่แฝงอยู่ในสายตาของเขา แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของเขา เพียงแค่สัมผัสได้ถึงลมปราณนี้เขารู้สึกสั่นกลัว ผู้นำทางเย่ดูเหมือนจะนึกออกถึงอะไรบางอย่างและพูดออกมาอย่างรีบร้อน รีบไปจากที่นี่เร็ว มันเป็นตัวอะไรที่ไม่สมควรจะถูกปลุกให้ตื่น อะไรที่เกิดขึ้นในสถานที่นี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ ใบหน้าของโลอูหนักอึ้ง ลมปราณที่ทรงพลังแบบนี้เขาเกรงว่ามีเพียงแค่สัตว์วิญญาณชั้นยอดเท่านั้นที่จะปลดปล่อยมันออกมาได้ กัน พลังวิญญาณอันน่าตื่นตกใจพุ่งออกมาจากระยะไกลมันรุนแรงมากเสียจนต้นไม้ ที่ได้รับผลกระทบจากพลังวิญญาณนี้กลายสภาพเป็นฝุ่น พลังอันเหลือล้นนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วราวกับจะทำให้ป่าฝนทั้งผืนกลายเป็นความว่างเปล่า ไม่น่ารีบไปกันเร็ว ชายชราในชุดสีน้ำเงินปล่อยพลังวิญญาณออกมาห่อหุ้มเจิ้งซีจากนั้นพวกเขาก็จากไปอย่างรวดเร็วน่าแปลกที่พวกเขาทั้งหมดเคลื่อนที่ไปพร้อมกันได้เร็วมาก ลี่หยินลั่วอู่เรียกสาวใช้อย่างรวดเร็ว ลี่หยินที่ได้ยินเสียงเรียกก็ปล่อยเสี่ยวไปออกมาในทันที ลั่วอู่รวบรวมนกหน้าโง่และเหยี่ยวหยกขาวทั้งหมดลงในไหปีศาจด้วยการโบกมือของเขาแน่นอนว่ามีปลาทารกเหลืออยู่ให้ใส่ลงไปในไหเพียงแค่2ตัว ทักษะทะลวงมิตรทำงาน ร่างของคณะเดินทางทั้ง10คนหายไปในทันที เขาคิดว่าทางเดียวที่จะช่วยทุกคนที่มีจำนวนมากเกินไปคือการกระโดดขึ้นไปในอากาศก่อนเพื่อที่พวกเขาจะสามารถย้ายไปยังสถานที่ที่ห่างออกไปไกล เพียง2ไม้ก็ยังดี แม้ว่าเขาจะต้องใช้พลังวิญญาณทั้งหมดของเขาเลยก็ตามที แต่นั่นก็เพียงพอแล้ว ลั่วอู่และพรรคพวกของเขาวิ่งนำหน้าคนของเจิ้งซีไป บ้าหน้าชายชราในเสื้อสีน้ำเงินอดไม่ได้ที่จะอุทานพวกมันนำหน้าพวกเราไปได้อย่างไร ลั่วอู่ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะตอบคำถามของเขา ตอนนี้พวกเขาต่างก็ต้องหนีออกจากป่าดงดิบด้วยชีวิต สัตว์วิญญาณที่ตื่นขึ้นมานั้นทรงพลังมากพวกเขาไม่เคยรู้สึกถึงลมปราณที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อน หากจะให้ประมาณการมันก็คงมีระดับเพชรเป็นอย่างน้อย ระดับของสัตว์วิญญาณตัวนี้สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องรอให้ถูกยั่วยุ ตุมมม ทั่วทั้งแผ่นดินเริ่มสั่นคลอน ป่าฝนขนาดใหญ่กลายเป็นเหมือนภาพที่พังทลายลงสัตว์ประหลาดห่อหุ้มด้วยเปลวไฟสีดำรูปร่างใหญ่โตคล้ายภูเขาโผล่ขึ้นมาจากดิน สัตว์ประหลาดตัวนี้มีใบหน้าและเขี้ยวสีดำตาของมันสีแดงเดือดเหมือนลาวาเพียงแค่มองมันทุกคนก็เต็มไปด้วยความรู้สึกอันบีบคั้นจนหายใจไม่ออก หางของมันหนาและเพียงแค่ยกขึ้นลงบนพื้นก็เกิดแรงกระแทกราวกับจะทำลายโลก กัน สัตว์ประหลาดคำราม ทุกสิ่งทุกอย่างสั่นสะท้านในทันที หัวใจของลั่วอู่เต้นตึกตักอย่างรวดเร็วเมื่อเขาได้มองดูมันจากระยะไกล เจ้านี่คือสัตว์วิญญาณชนิดใดกัน บทที่ 115 คำขอโทษ หลังจากหนีออกมาด้วยระยะทางที่ไกลมากไกลแสนไกลในที่สุดลั่วอู่และคนอื่นๆก็ได้เห็นรูปร่างของสัตว์วิญญาณปริศนา สัตว์วิญญาณระดับเพชรงั้นหรือมันดูมีความคล้ายกับปีศาจลิงเผือก แต่มันกลับมีเส้นขนสีดำทั่วทั้งตัว ลั่วอู่พึมพำในใจ ตระกูลลั่วนั้นเป็นหนึ่งในตระกูลผู้ก่อตั้งวิชาการปรับแต่งสัตว์วิญญาณที่มีชื่อเสียงที่สุด ผลพิสูจน์คือตระกูลลั่วได้ปรับแต่งสัตว์วิญญาณชนิดใหม่ออกมานั่นก็คือสัตว์วิญญาณระดับเพชรปีศาจและลิงเผือก มันคือหลักฐานของตระกูลลั่ว ในฐานะสมาชิกของตระกูลลั่วลั่วอูไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะได้พบเจอปีศาจลิงเผือกตัวจริงแต่ว่าเขากลับค่อนข้างคุ้นเคยกับมัน ชูจงฉวนลังเลอยู่เป็นเวลานานและพูดออกมาข้าคิดว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ถ้าเจ้าถอดเปลวไฟสีดำของมันออก มันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับลิงภูเขาสัตว์วิญญาณระดับทองมาก ไม่ใช่ เจ้าตัวนี้มันมีลมปราณอันทรงพลังที่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์วิญญาณระดับทองจะปล่อยออกมาได้ลิวหูพูด ลั่วอูขมวดคิ้วเล็กน้อย หลังจากฟังคำพูดของฉูจงฉวนเขาก็คิดว่าลิงยักษ์ย้ายตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับลิงภูเขาแต่มันมีขนาดใหญ่กว่ามากและมีเปลวไฟสีดำลุกโชนอยู่ตลอดเวลา บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจากลิงภูเขาก็เป็นได้ลั่วอูคาดเดา น่าแปลกพอสมควรเจ้าลิงยักษ์หลังจากตื่นขึ้นมันก็เข้าไปทำลายพื้นที่ป่าฝนทั้งหมด และไม่ออกมาจากพื้นที่ป่าฝนเลยเหมือนกับว่ามันกำลังรออะไรบางอย่าง มีควันสีดำลอยออกมาจากป่าฝน ควันสีดำนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกสะอิดสะเอียนและอึดอัดมากราวกับว่ามันมีส่วนประกอบของความรู้สึกด้านลบนับไม่ถ้วนเป็นส่วนประกอบ แต่ลิงยักษ์กลับมีความสุขที่จะดูดกลืนควันสีดำเข้าไปเปลวไฟบนร่างกายของมันมีชีวิตชีวามากขึ้นลมหายใจของมันก็มีพลังมากยิ่งขึ้น อะไรกันลั่วอูคิดอยู่พักหนึ่งและตัดสินใจที่จะไม่ดูมันอีก รีบออกไปก่อนที่นี่มันอันตรายเกินไปไม่มีใครรู้ว่าเจ้าลิงยักษ์จะเกิดอาการบ้าคลั่งอีกเมื่อไหร่ เขามีทุกอย่างที่เขาต้องการแล้ว โดยปกติแล้วผู้คนจะไม่คัดค้าน ขณะนั้นไม่ไกลออกไป มีเสียงเบาๆที่ดูมีความโศกเศร้าในน้ำเสียง ท่านเฉิน เจิ้งซีเจิ้งเว่ยพี่ชายและน้องสาวถูกล้อมไปด้วยชายชราในชุดสีน้ำเงินใบหน้าของพวกเขาดูทุกอย่างมาก โดยเฉพาะเจิ้งเว่ยนางพยายามปิดปากตัวเองเพื่อหยุดร้องไห้แต่น้ำตาของนางก็ไหลออกมาเรื่อยๆ ร่างของชายชราในชุดสีน้ำเงินเต็มไปด้วยเลือดลมหายใจของเขาอ่อนแรงดั่งตะเกียงที่กำลังจะหมดน้ำมัน นายน้อยนายหญิงข้าขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องพวกท่านได้ มันสายเกินไปที่จะวิ่งออกไปจากที่แห่งนี้ หลังจากได้เห็นเจิ้งเว่ยที่ตัวสั่นกลัวเพื่อปกป้องพวกเขาทั้งพี่ชายและน้องสาวเขาชายชราชุดสีน้ำเงินใช้ตัวเองเป็นโล่เพื่อป้องกันการโจมตีจากลิงยักษ์ คุณเฉินท่านจะต้องไม่เป็นอะไร เจิ้งซีกัดฟันเขาหยิบยารักษาออกมาและใช้มันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชายชราคนนั้นรู้สึกดีขึ้น แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล มีกลิ่นบางอย่างลอยออกมาจากชายชราในชุดสีน้ำเงิน เจิ้งเว่ยร้องไห้ผู้เฒ่าเฉินท่านช่วยตำหนิความเอาแต่ใจของข้าด้วยที่ข้าพาท่านมาอยู่ในส่วนลึกของพื้นที่ป่าหงชาข้าไม่คิดว่าจะมีสัตว์วิญญาณระดับนี้อยู่ด้วย ด้วยความแข็งแกร่งของผู้เฒ่าเฉินแม้ว่า เขาจะต้องต่อกรกับสัตว์วิญญาณระดับทองเขาก็สามารถปกป้องพวกเขาและพาหลบหนีออกไปได้ แต่ใครจะคิดว่าจะได้พบเจอกับสัตว์วิญญาณระดับเพชร สัตว์วิญญาณแบบนี้นั้นพบเจอได้ยากมาก ไม่ข้าจะไม่ตำหนิเจ้า ข้านั้นหยิ่งยโสเกินไป พื้นที่ป่าเทียนหวูในตำนานมันกลายเป็นทะเลทรายได้อย่างไร แสงจากแววตาของเท่าเฉินค่อยๆจางลงและก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาอีก ป่าเทียนหวูที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาก่อนและมีสัตว์ในตำนานมากมาย สองพี่น้องตระกูลเจิ้งต่างร่ำไห้อีกครั้งเห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นรักเท่าเฉินอย่างสุดซึ้ง ลั่วอูและพรรคพวกเดินเข้ามา ลั่วอูถอนหายใจ เขาพูดได้แค่ว่าโชคดีที่มีเสี่ยวไป ชูจงฉวนตกใจเล็กน้อยปรากฏว่าในส่วนลึกของพื้นที่ป่าหวงชานั้นอันตรายอย่างมากจนแม้แต่เขาก็ยังประมาทในการเดินทางครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเท่าเย่ขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ที่พื้นป่าหวงชานี้เดิมที่มันไม่ได้มีสัตว์วิญญาณแปลกๆมากนัก แต่เมื่อ30 ปีก่อนตอนที่ข้าได้พบกับสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากตัวหนึ่งซึ่งอยู่ระดับทองสัตว์แปลกๆก็เพิ่มจำนวนขึ้นมา ตอนแรกทีมล่าสัตว์ของเท่าเย่นทีมที่ทรงพลังที่สุดแต่ตอนนี้กลับเหลือผู้ใช้พลังวิญญาณเพียงแค่2 คน พวกเขาเคยหลงอยู่ในส่วนลึกของป่าหวงชาเป็นเวลาหลายวันและก็ไม่ได้กลับเข้ามาที่นี่อีกหลังจากนั้น บางทีมันคงเป็นโชคร้ายของเราก็ได้ลั่วอู่พูด มันสามารถนำมานับรวมเป็นความโชคร้ายได้ เจิ้งซีมองลั่วอู่อย่างควบคุมตัวเองไม่ได้เจ้ามาทำอะไรที่นี่ออกไปทางของเจ้าซัก ในจิตใต้สำนึก เขานั้นเกลียดลั่วอู่และพรรคพวกของเขา มันไม่ใช่แค่เพราะราชาแร้งทรายกลายพันธุ์แต่เพราะความไม่สมเหตุสมผลว่าทำไมต้องเป็นเขา ข้าแค่ต้องการช่วยผู้คน แต่ถ้าเจ้าไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรไปกันได้แล้ว ลั่วอู่เยาะเย้ย ลั่วอู่และพรรคพวกเดินจากไป เดี๋ยวก่อนเจ้าช่วยเท่าเฉินได้งั้นเหรอมีความหวังที่ริบหรี่ออกมาจากดวงตาของเจิ้งซี อาจจะได้ลั่วอู่พูดเบาๆเจิ้งซีนึกถึงวิธีการที่ลั่วอู่ใช้รักษาราชาแร้งทรายกลายพันธุ์และพูดออกมาด้วยความตื่นเต้น เจ้าต้องรีบแล้วเท่าเฉินจะไม่ไหวแล้ว ลั่วอู่หันหน้าหนีและเดินจากพวกเขาไป ทั้งๆที่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกสะเทือนใจกับความสัมพันธ์ของอีกฝ่ายเขาจึงพร้อมที่จะทำสิ่งดีๆทว่านายน้อยของฝั่งนั้นกำลังทำให้เขาตกอยู่ในอารมณ์โกรธเขาจึงไม่สนใจแม้จะกำลังมีคนขอความช่วยเหลืออยู่ก็ตาม อย่าเพิ่งไปเจิ้งซีเข้าไปหยุดอยู่ตรงหน้าของพวกเขา ลั่วอู่ไม่สนใจเจ้าต้องการอะไรอยากมีเรื่องนั้นหรือ ชูจงฉวนและพรรคพวกของเขาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ ถ้าหากไม่มีชายชราในชุดสีน้ำเงินอยู่ตรงนั้นและมีเพียงแค่เจิ้งซีกับลั่วอู่เขาคงจะไม่ให้ความสนใจกับอีกฝ่ายเลยจริงๆใบหน้าของเจิ้งซีเปลี่ยนเป็นสีแดงและกัดฟันเขาไม่เคยชินกับการพูดแบบนี้ได้โปรด เจ้ามีวิธีช่วยเท่าเฉินไหม พูดเสร็จหรือยังลั่วอู่ถามเบาๆ เจิ้งซีพยักหน้าอย่างลังเล ข้าจะไปแล้ว ลั่วอู่ไม่ยอมขยับเขยื้อน ถ้าหากเจ้าขอให้ใครทำอะไรเจ้าต้องทำเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือนี่ยังไม่นับเรื่องการขอโทษอีกในเมื่อทำแบบนี้ใครมันจะยอมทำให้เจ้าได้ เจิ้งซีตัวสั่นเล็กน้อยเขากำมือแน่นและดวงตาของเขาก็แสดงความไม่พอใจ ขณะนั้นเจิ้งเว่ยก็ลุกยืนขึ้นข้างๆเฒ่าเฉินใบหน้าของนางเต็มไปด้วยน้ำตา นางเดินไปที่ด้านข้างของลั่วอู่และคุกเข่าลงด้วยสายตาที่เศร้าหมอง น้องข้า เจ้ากำลังจะทำอะไร เจิ้งซีตกใจมาก ท่านพี่หุบปาก เจิ้งเว่ยเงยหน้าขึ้นดวงตาของนางกลายเป็นสีแดงแต่กลับเต็มไปด้วยความแน่วแน่ในดวงตาของนาง ข้าขอโทษแทนพี่ชายของข้าด้วยได้โปรดช่วยเฒ่าเฉินด้วย เรายินดีมอบเงินทั้งหมดให้หลังที่ท่านช่วยเฒ่าเฉินแล้ว ยากที่จะจินตนาการว่าน้องสาวที่ไว้ใจและเชื่อฟังพี่ชายมาตลอด สามารถดูพี่ชายของนางได้เช่นนี้ แน่นอนความตายเป็นวิธีที่ทำให้เติบโตยิ่งขึ้น เจิ้งซีนั่งลงบนพื้นด้วยความอ่อนแรงเขารู้ว่าสิ่งที่น้องสาวของเขาพูดหมายถึงอะไรเขาหยิบลูกศรออกจากแขนเสื้อและทิ่มไปที่แก้มของเขา ทันใดนั้นเลือดได้ไหลท่วม ทำให้ใบหน้าอันบอบบางนั้นกลายเป็นสีแดง เจิ้งซีอ้อนวอนด้วยเสียงอันเบาบาง ข้าขอโทษได้โปรด ลั่วอูสัมผัสรอยแผลเป็นเล็กๆบนแก้มของเขาและถอนหายใจออกมา ลุกขึ้นซะ ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้แย่มากนัก ข้าจะช่วยตามที่เจ้าขอก็ได้ เพราะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน